หยองกูเจอหลุมกูเจอหลุม
ตรงไหน ตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันบอกอธิบายไงดีบ้านใหญ่บ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหญ่แล้วก็ทางเข้าประตูที่มันบันไดบันไดเออหาบันไดบันไดแล้วอยู่รอบนอกรอบนอกรอบนอกมาทางนี้นี่เห็นกูยังเห็นกูยังมานี่เร็วเร็วเร็ว เร็ว ไป
โอเคครับพี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อนดิ
เอาเฮ้ย เฮ้ยไอ้หยองมึงลงก่อนดิไอ้หยอง
พี่ถอยก่อน
ไอ้หยองกูเรียกมึงมาให้กูลงก่อนให้กูลง
แยกกันทำไมล่ะเฮ้ย
ไม่มันลงโทษได้
ก่อน
พี่
ตก
ไอ้หยอง
เดียวหรือเปล่า
ไอ้ เอาเหี้ยลงได้คนเดียวไอ้สัตว์หยอง
เอาลง
ไอ้เหี้ย
เดียวพี่แหบ
ไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยกูเรียกมันมาให้มันรอดอ้า อ้า ไอ้สัตว์เอ้ย กูเรียกมึงมาทำไมเนี่ย ไอ้นรก โอ้ยเหี้ย
เฮีย